สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ วันนี้เสนอวิธีการเข้าใช้งานเพจในลักษณะคล้ายๆ หน้าคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่าไซต์เดสก์ท็อปผ่านมือถือ หลายคนไม่มีคอมจะเข้าเว็บไหน กดปุ่มอะไรในคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube หรือใครต้องการทำจุดเช็คอินเพจติดต่อเข้ามาผ่านเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ผมยังรับจ้างทำจุดเช็คอินอยู่นะครับ ใครไม่มีเวลาหรือติดปัญหาไม่มั่นใจต่างๆ เข้าใช้ผ่าน Google Chrome นะ ส่วน iOS ก็เช่นเดียวกันครับ ดาวน์โหลด Google Chrome บน App Store หรือจะใช้เบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่รองรับลูกเล่นนี้นะครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปหรือหน้าตาคล้ายๆคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ติ๊กเปิดนะครับ แล้วพิมพ์ Facebook เข้าไปในเว็บไซต์ของ Facebook จิ้มตรงช่อง URL แล้วจิ้มแก้ไข web web นะ .facebook.com อ่ะจะ slash เป็นชื่อเพจหรือไม่ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน ถ้าคุณล็อกอินในฐานะเพจ มันก็จะเปิดหน้าเพจ ถ้าคุณล็อกอินใน Facebook ส่วนตัว มันก็จะเปิดเฟซส่วนตัวนะครับ แล้วกดเปิดครับ ในการสลับบัญชี Facebook ให้คุณสังเกตรูปโปรไฟล์ครับ ฝั่งขวามือด้านบนนะครับ จิ้มตรงรูปโปรไฟล์ คุณสามารถสลับไปเฟซส่วนตัว หรือสลับเพจอื่นๆ ดูโปรไฟล์ทั้งหมดหมายถึงว่าเพจที่คุณเป็นแอดมินอยู่มีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถสลับโปรไฟล์เพจโปรไฟล์เฟซส่วนตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเจาะลึกวิธียิงแอดแบบคอมพิวเตอร์แต่ว่าใช้มือถือทำนะครับ คลิปนี้ก็อธิบายเบื้องต้นว่าเข้าใช้งานอย่างไรและจุดประสงค์เพื่ออะไรเข้าเว็บไซต์นี้แล้ว ประสิทธิภาพแทบจะไม่ต่างกับคอมพิวเตอร์นะ แต่มันทุลักทุเล ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องของการทำจุดเช็คอินเนี่ย ผมเคยพูดหลายรอบแล้วพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะครับ ว่าการติดตั้งจุดเช็คอินเนี่ย สมัยนี้มันต้องเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะ ถึงแม้ว่าจะทำผ่านมือถือแต่คุณก็เปิดหน้าไซต์เดสก์ท็อปทำได้ หน้าตาแบบนี้ web.facebook.com ไม่ใช่ m.facebook นะ ลงข้อมูลให้จบให้ครบให้ถูกต้อง คือมันไม่ใช่การสอนตรงไหนผมก็งงเหมือนกันบางคนบอกว่าไม่เห็นบอกอะไรเลย คือผมพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงที่ผมรับงานรับจ้างทำจุดเช็คอินเนี่ยผมก็ทำแค่นี้ที่หน้าที่การแก้ไขรายละเอียดของเพจไม่ได้ไปเปิดนักพัฒนาหรือ Developer เข้าไปแทรกแซงระบบของ Facebook นะ เพราะว่าเขาใช้ AI ในการประมวลผลและอนุมัติที่ผมทำและรับลูกค้าได้เพราะประสบการณ์ครับ ผมรู้ว่าลงรายละเอียดตรงแผนที่ยังไงตรงนี้ฮะให้มันถูกต้องคลิกให้มันถูกต้องไม่ไปปักมั่วนะครับ ตรงแผนที่มันก็จะอนุมัติ แต่มันไม่ใช่แค่นี้นะครับ มันก็ต้องไปลงรายละเอียดอย่างอื่น มันมีหลายหัวข้อเหล่านี้ลงให้ครบให้จบให้ถูกต้อง สำหรับคนที่เขาพอมีเวลาและชำนาญเรื่องการใช้คอมใช้อะไรเขาก็ทำจุดเช็คอินได้ตามปกติ แต่ว่าคนที่เขาไม่มีเวลาไม่มั่นใจเขาก็จ้างทำง่าย ๆ เลยครับ ก็มีเกิดจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยบางคนเนี่ยตั้งชื่อเพจก็ใช้อีโมจิตั้ง นี่คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมจะต้องเข้าไปตรวจสอบให้ลูกค้าของผมนะครับ กล่าวสรุปนะครับก็คือ ขอเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปหรือหน้าตาคล้ายๆคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เปิดไซต์เดสก์ท็อปอยู่หรือไม่นะ เมื่อเปิดแล้วเช็คตรงช่อง URL หรือลิงก์ตรงนี้นะครับ เช็คดูว่าขึ้นคำว่าเว็บหรือไม่ รวมไปถึงการสร้างโพสต์ โพสต์ผ่านแอปมือถือไฟล์มันไม่ค่อยสวยครับ แต่ถ้าโพสต์ผ่านเว็บไซต์แบบนี้ ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ การโหลดไฟล์ภาพต่างๆ จิ้มเพิ่มรูปภาพอัปโหลดไปแล้วไฟล์มันสวยกว่านะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆและอื่นๆอีกมากมายนะครับทำไมต้องเข้าใช้ผ่านเว็บไซต์ web.facebook.com โดยการเปิดไซต์เดสก์ท็อปลูกเล่นนี้นะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ